สวัสดีครับเพื่อนช่างครับวันนี้พบกับ ช่องช่างเพชรนะครับ <coughs> วันนี้ <coughs> มาแนะนำนะครับ กล้อง 4G นะครับกล้องใส่ซิมนะครับออนไลน์ได้เลยนะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับตัวนี้นำเข้ามาใหม่นะครับราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมดูนะเปิดได้ดูนะครับ ในกล่องก็ประกอบด้วยตัวกล้องนะครับ ตัวกล้อง นะครับ เมื่อกี้ผมลองเทสนะครับ ตัวกล้อง แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมเปิดเมื่อกี้นะครับเป็นช่องใส่ ซิมนะครับ ว่าไปไหน นะครับ มีคู่มือนะครับ มีอะแดปเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องถอดน็อตออกนะครับ จะมีฝาปิดอยู่นะครับ ไม่ใช่ อ๋อครับนี่นะครับเจอแล้วนะครับปกตินะครับจะเป็นฝาปิดแบบนี้อยู่นะครับที่ใส่ซิมกับแมมนะครับ เราต้องเอาคลายน็อตตัวนี้นะครับออกนะครับ แล้วก็ เปิดขึ้นมานะครับ ช่องอันเล็กนะครับอันเล็กจะเป็นช่อง ใส่ซิมนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ อันเล็กนะครับอันเล็กใส่ซิมนะครับอันเล็กตรงนี้นะครับส่วนอีกฝั่งอันใหญ่จะเป็นใส่แมมนะครับ จำไว้เลยนะครับ การหันให้ถูกต้องนะครับถ้าหันผิดมันจะกดไม่ลงนะครับตัวนี้ใส่ซิมนะครับ เราลองนะครับ ตัวนี้ใช้แอป yoosee นะครับใช้แอป yoosee นะครับ สินค้า รับประกัน1ปีนะครับ ราคาแค่ 1,000 ต้นๆนะครับ รูปทรงสวยนะครับมีไฟสามารถเปิดไฟเปิด อะไรได้ด้วยนะครับตอนกลางคืนนะครับภาพเป็นสีนะครับ รูปทรงสวยนะครับมีสีเสานะครับ ตัวนี้สามารถเป็น hotspot นะครับติดเอาซิมใส่แล้วปล่อย hotspot ให้ตัวอื่นได้ด้วยนะครับ สนใจก็สั่งได้นะครับราคาไม่แพงนะครับสั่งกับช่างเพชรนะครับ สินค้ารับประกัน1 ปีนะครับสั่งกับผมเคลมกับผมได้เลยนะครับ สวยครับตอนนี้นะครับสวย หมุนได้นะครับหมุนได้ นะครับ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลอง ติดตั้งนะครับแล้วก็ <coughs> ลงแอปนะครับ